โฆษณาขายความบ่
ลูกปั้น
บ่
ลูกก้า
เออคุยกับเพื่อนน่ะ ฟังว่า
หนังหนาตาใหญ่เขาเอิ้น
แค่นี้เหรอเฮ้ย
อะ
สามสิบที่เขาให้
แม่นบ่เท่าใดล่ะเนี่ยเคย
แม่นบ่
ตั้งไว้แสน
เนี่ย ตอนซื้อมา
ว่าสามสิบสามสิบคือปลายมันแม่นบ่
บ่บ่บ่ตอนตอนซื้อมาเท่าใดนี่
ลูกงดลูกคอก
อ๋อ
ลูกตัวนี้
อันนี้แม่แม่แม่คอกบ่นี่
นี่พ่า แม่นบ่ตัวน้อยๆนอนนี่เขาให้หกสิบแล้วบ่นี่
อืม
บ่ตัวนี้ลูกเสือหัวแต่ว่าออก
อืม ปล่อยเลี้ยงก็ได้แม่นบ่แอะ
คอก ปล่อยเลี้ยง เขาบ่ได้ขัง
อืม
ขังตั้งแต่ตอนฝนตกมันให้ลูกงามตัวนี้
คันคันมีผู้สนใจก็ปล่อยเลยแม่นบ่
ว่าเขาเจ้ามาถาม
เท่าใดก่อนนี่เขาจะมาหาให้
หลายเขาเจ้ามาให้
แล้วแล้วแล้วตัวนี้เท่าใดนี่
เจ็ดสิบกว่า
นี่บ่
ตัวนี้เจ็ดสิบตัวนี้นะ
เจ็ดสิบกว่าเจ้าแต่เจ้าของกันได้ฟ้องไว้แสนนึงก็ได้วางเก้าสิบก็สิปล่อย
เขาเขาเขาเจ้าเมืองบ่ได้เนาะงัวนี่เนาะงัวงามงัวเมือง
ก็เบิ่งหน้าตาเบิ่งหนังเบิ่งนี่
เมืองหางบ่เมืองหางเมือง
เบิ่งขาแข้ง
อืม หางก็สวยดีไปนี่
หนังหนาซาใหญ่
หางสวยดี
เบิ่งขาแข้งดำ
เขาเจ้าซื้อไปเจ็ดสิบมันสิเก้าสิบเขาเจ้าซื้อไปเลี้ยงซื้อไปหยังซื้อไปขายบ่
ขาแข้งดำหูดำ ขาดำหูดำติดโบสมันกัด
อ๋อ
ให้ลูกงามทรงลูกงาม
เมื่อแม่บ่นี่ตัวนี้
งัว อันนี้งัวแม่ งัวเถิกมันจะมีหำ
แต่ว่า
แม่นอยู่บ่ตัวเลยบ่เถียงนำ
แต่ว่าเวลา ผสมพันธุ์เองบ่เฮ้ย
บ่แล้วเอาเอาพื้นมาผสมนกแอร์ผสมไหนเนาะ
สำรอดสำรอด สำรอด
ผู้ใหญ่บ้านผสมดิผู้ใหญ่บ้านนะ
เอ่อ
อันตัวนั้นเขาซื้อมาแปดแปดหมื่นหก
ไหนตัวใดตัวไหนตัวใดแปดเป็นหกเด่น
เป็นตัวใด
ตัวแดงๆ
ตัวก็ตัวกลางนั่นนะ เอางามเลยเฮ้ย
นี่บ่ ตัวอย่างมันนี่บ่
ปาด
มาพี่มาพี่เที่ยวออกไม่เบิ่ง
แปดหมื่น
สวย
มันอยากออก
งัวงามพี่น้อง
เท่าไหร่ก็แปดหมื่นหกบ่
ครับวันนี้มาเยี่ยมเพื่อนนะครับเยี่ยมหมู่เยี่ยมพวกนะครับ
หมื่นหกเขามาให้แสนนึงเราบ่ขาย
ก็บ่ขายรถ
มาเมืองงัวงามเพิ่นนะครับ ตอนนี้ขุนงัวไว้ขาย
ที่เป็นโรคเท้าเปียซื้อดิ
อืม
มันรักษาดีมันบ่เป็น
ขุนงัวไว้ขายพี่น้องโอ้ย
มามาโซ่ตัวดู
สวยสวย
มาโซ่ตัว
นี่บ่
สวย
เป็นแสนหนึ่งแล้วแม่นบ่
นี่นะ
แสน
ปาด
ถ้าอยากได้แสนสอง
สองแสนมันสิปล่อยครับผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่อภิสิทธิ์ภาคไซ
แสนสองว่าสิ
ครับ นี่ครับแสนสอง ผู้ใดมัก งัวงามนะครับพี่น้องหางก็สวยงามดีเว้ยบ่ผมก็งัวบ่เป็นดอก
หางใหญ่ หางใหญ่
หางใหญ่ ดากสวย
ได้หางสองกิโลเฮ้ย
ห่วย หลายวันเนี่ย
โอ้
ตอนตอนนี้เขาให้แสนหนึ่งแล้วมันบ่
แสนหนึ่ง
กับผู้ใหญ่พิสิทธิ์ภาคไซนะครับแสนสองมันปล่อยเลยมันว่า ครับผู้ใดอยากได้ ตามตามเบอร์โทรเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นเบอร์ให้ ครับที่ผู้ใหญ่อภิสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านขมิก แสนสองมันบ่เคยปล่อยนี่
แสนสอง
แสนสองครับผู้ใดสนใจครับติดต่อผู้ใหญ่อภิสิทธิ์ภาคไซ
หางนาลาซาใหญ่ๆแข้งขาดำหูดำ
ครับ ขายงัว โอเคครับ
เว้ย น่าสนุก
อ่ะเงยขึ้นเงยขึ้นรอรอด้วยสวยสวย
อืมพุ่นนะ ครับผู้ใดอยากได้สนใจติดต่อผู้ใหญ่อภิสิทธิ์ภาคไซครับผู้ใหญ่บ้านขมิกตำบลทรายมูลที่เบอร์นี่เลยนะครับเด้อ
ตัวนี้ก่อนเลยหกสิบตัวนี้
มาแล้ว
หาขึ้นเบอร์ให้แล้ว ไหนตัวไหนพ่อพันธุ์จะเป็นพ่อพันธุ์ โอ้อ๋อมันงามเลยเลย
อนาคตพ่อพันธุ์
เขาไม่แปดสิบเลย
หลัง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 มันเอ็นโอ้หลังหลังก็
นี่ ตัวนี้
บ่เย็นบ่เย็น
บ่
มันอ้วนเสือมีหนอก
ลูก
โอ้ห้องก็มึงมาบ่เป็น
ของแจ็คพอตร้อยล้าน
มันงามด้วยเหรอนี่
ลูกแจ็คพอตร้อยล้าน
ตัวตัวนี้ตัวนี้บ่ปล่อยไว้เป็นพ่อพันธุ์บ่
บอกสิปล่อย
อืม
ปล่อยให้กันนะได้ราคา
ถ้าได้ราคาดี
แล้วให้ดีมากขนมมาให้สองแสนไปนะเฮ้ย
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่หกสิบแล้วอยู่นี่
งามงาม ปล่อยปล่อยเลี้ยงธรรมชาติกับปล่อยมันบ่โอ้ นี่มาขาขายกูเดี๋ยวมันล่ะ
เข้าไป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 เร็วยังเมื่อหน่อยได้เฮ้ยนี่
แต่
ยังไม่เขากงอยู่นี่
แต่ปล่อยธรรมชาติก็ดีแล้วมันได้ออกกำลังกายเนาะเฮ้ยเนาะ เอาขังหลายมันก็บ่นั่นน่ะปล่อยปล่อยมันกินหญ้าธรรมชาติบาง
ได้สิบหกสิบหกเดือนแล้วตัวนี้
อันนั้น อืม
ปีสี่เดือนแล้วเฮ้ย
มัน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 จะได้ออกกำลังกาย
ช่วงเดือนปีสี่เดือน
มามามา
ครับครับมามื้อนี้มายามมายามหมู่ยามพวกนะครับผู้ใหญ่อภิสิทธิ์ภาคไซ นะครับผู้ใหญ่บ้านขมิกเพิ่นมีงัวงามเพิ่นเลยมาพามาเมือง สอบถามราคาผู้ใดอยากได้งัวงามนำเพิ่นนะครับสนใจติดต่อที่เบอร์นี้เลยครับ นะครับติดต่อเพิ่นโดยตรงนะครับ
สาวว่าสาว
งัวสาวนะครับผู้ใหญ่อภิสิทธิ์ภาคไซได้พี่น้องติดต่อโดยตรงผมก็
ลูก เอส เค สี่สามสาม
อืมมึงเอาเลยพี่น้องอันแนะนำเลยครับอันแนะนำเลยผู้ใหญ่
สิบหกเดือนแล้ว
โอ้สิบหกเดือนโอ้ยงัวก็ได้ อาจจะได้ก็ติดต่อโดยตรงได้เลยครับที่ผู้ใหญ่อภิสิทธิ์ภาคชัยนะครับหมายเลขที่ขึ้นตามนี่เด้อพี่น้อง ครับงัวงามกับงัวงามตัวโตพี่น้อง พุ่นนะ วัวงามครับโอเคโอเคครับอ่าเล็กๆน้อยๆครับวันนี้มายามหมู่ก็ ถือโอกาสโปรโมทงัวงามให้ผู้ใหญ่อภิสิทธิ์ภาคไซครับผม โอเคครับ
หน้าฝนมาจะบ่เปียกบนฝนน้ำมันนี่
งามครับงามครับ
เกี่ยวอยู่
เฮ็ดคอกแบบถาวรเนาะ งามงาม นี่นะครับงัวงามเพิ่นหลายตัว พุ่นนะ
ว่าแต่กันตัวนี้คันมันออกเลย คันออกเป็นตัวเมียนี่ ถ้าแม่ลูกก็ได้เป็นแสนกว่านี่
รู้เล่นบ่ โอ้คักเขาทา โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับเด้ออย่าลืมติดต่อนะครับผู้ใดมัก งัวงามนะครับอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงนั่นติดต่อที่เพิ่นโดยตรงเพิ่นมีคำแนะนำดีๆครับ มาคะแนะมาถามเพิ่นโดยตรงเลยครับจะได้คำแนะนำดีๆจากผู้ใหญ่พิสิทธิ์ภาคไซครับผม
ว่าตามไปกับมัน
เอา <laughs> มาชนกันจังได๋ล่ะนี่ <laughs> งัวไหลชนแล้วพี่น้องเอ้ยเอางัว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 ไหลชนกล่อง <laughs> เอาเอา โอ้กำลังห่าว งัวงามพี่น้อง งัวงามงัวสวย ของผู้ใหญ่พิสิทธิ์ภาคชัยนะครับ ครับวันนี้พามาชมวัว
สองอันนี้บ่
นะครับ
มันยกให้โตได้บ่
งัวงามพี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจเลี้ยงงัวนะครับติดต่อเพิ่นโดยตรง
มันยกโตบ่ พอตัวนี้สาม
สวยครับงามครับงามครับ นี่งัวแม่
เล่นบ่
เพิ่งออกลูกออกได้จักเดือนเลยนะ
เขาเอาไปถอดตัว
เนี่ย เนี่ยจักลูกเดือนละลูกมันนี่
ลูกมันหัวจะได้สามหมื่น
โอ้ลูกสามวันน่ะโตใหญ่นะพี่น้องมึงดูนี่
ลูกซีไว้
ลูกซี
ศูนย์เก้าหก
วาย ลูก ซี วาย ซี ศูนย์เก้าหก
ตัวผู้
ลูกซีลูก ซี วาย ตัวผู้ว่าสันตัวผู้งามเด้พี่น้องนะ โอ้งามครับ
น้องงัวบ่ยังเนาะ
ยังแต่น้องคนวะ
ครับเด้อพี่น้องครับ วันนี้มายามเพื่อนฝูงนะครับก็ พาเลาะชมวัวสวยวัวงัวงามพี่น้อง มายามหมู่ยามพวกเพิ่นละพามาเลาะเมืองงัวงามเพิ่น แล้วเพิ่นขุนไว้ถ้าขายนะครับสนใจติดต่อตามเบอร์ที่ให้นี่แหละพี่น้อง สวยสวย
ถ้าหากว่าผู้ใดสนใจนะครับก็มาเบิงตัวได้ที่บ้านคำเม็ก หมู่ที่ห้าตำบลไซมูลอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ก็เป็นงัวคอกครับงัวคอกนี่จะตัว งามๆใหญ่ๆหนังๆนะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์ ได้ครับ ที่ ศูนย์หกห้า ศูนย์หกห้า หนึ่งหกแปดศูนย์ครับผู้ใหญ่อภิสิทธิ์ภาคชัยครับ ขอบคุณครับ
ไหนตัวไหนพ่อพันธุ์จะเป็นพ่อพันธุ์ โอ้
อนาคตพ่อพันธุ์
อ๋อมันงามด้วยเลย
เขาไม่ให้แปดสิบเลย
หลัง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 มัน